ก็ปัญหาสุขภาพที่เจอที่ตัวเองประสบเลยนะคะ ก็จะมีความเครียดสะสม จากงานจากเรื่องครอบครัวปัญหาสารพัดอย่างที่รุมเร้าเข้ามา ตอนนี้เนี่ยพอเราได้ยินคำว่า CBD เราก็เลยศึกษาหลายยี่ห้อจนเรามาเจอยี่ห้อนี้เลยค่ะ นี่นะคะ CBD ที่อาจารย์ออส เป็นผู้ผลิตนะคะ ก็เลยสั่งมานะพอเหยาะแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ได้รับก็คือความเครียดที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะ มันก็เหมือนกับ สมองแบบไบรท์เนื่องจากว่าอะไรอะเนื่องจากว่าเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยเราไม่สะดุ้งอีก เรานอนหลับดี เรานอนหลับลึก เราไม่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับอีก ของอาจารย์ออส 1. ราคาย่อมเยาวกว่า 2. ปลอดภัยกว่า ใช้แล้วหลับลึก แล้วเราไม่มีปัญหาเรื่องนอนสะดุ้งอีกเลย การนอนหลับไม่มีคุณภาพก็คือหลับหลับตื่นตื่นหลับไม่สนิท แนะนำให้ใช้ CBD นี่ไม่ใช่หน้าม้านะคะ แต่เป็นผู้ใช้จริงที่อยากจะแนะนำค่ะ